สวัสดีครับวันนี้อยู่เกม Line Ranger นะครับตอนนี้ผมมีเหรียญทอง Ranger อยู่ 973 ล้านนะครับมาอัพเกรดกันว่าเราจะเพิ่มอะไรได้บ้างนะ ตอนนี้จำนวนแร่สูงสุด ผมเพิ่งอัพไป 90 นะครับ เราจะอัพ เต็มทั้ง 2 อันไหมก็ลองมาบวกดูนะครับ เวล90 34 ล้านนะครับมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยนะ ทีละ 2 ล้านนะครับ32 ล้านเอ้ย34 ล้านก็เป็น36 ล้านนะครับนี่เดี๋ยวผมกดให้ดูเนี่ย36 ล้าน38 ล้าน 40 ล้านนะครับไปเรื่อย ผมลองอัพถึง39เอ้ย99 98 ดูนะ 99 ก็จะเป็น 50 ล้านนะครับ ปึ๊บโอเค50 ล้าน โอ้โหหมดไปเกือบ400 ล้านนะครับ อัพ missile นะทีนี้ missile ไปที่ 90โอ้โหเกือบหมดนะ95อัพได้เต็มไหมโอ้โหไม่เต็มนะครับ อัพไปที่97นะ ถ้าอัพเต็มต้อง98ล้านนะครับก็ไม่พอนะ ยังขาดอีกเยอะเลย โอ้โหต้องอัพไปเรื่อยนะครับ แต่ว่าแร่สูงสุดเราก็เพิ่มขึ้น missile เราก็